สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลย และสวัสดีคนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอแม่หมอนี้นะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตาจากแม่หมอนี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ จะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ดังนั้นท่านไม่ต้องไปตึงเครียดว่าท่านจำเวลาเกิดไม่ได้นะคะถึงแม้ว่าท่านจำเวลาเกิดได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดูดวงชะตานะคะ <coughs> ท่านที่เกิดในราศีตุลในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม คศอะไรก็ตามนะคะขอให้เกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกไว้นี้นะคะ นี่คือราศีตุลนะคะ ดูดวงกับแม่หมอจะต้องยึดตามที่แม่หมอบอกไว้นะคะ เพราะว่าแม่หมอดูจากไพ่ยิปซี แม่หมอไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงลัคนา ไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ อาศัยการสื่อสารจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มา และไพ่ยิปซีนี้ก็เป็นไพ่ที่มีความขลังความฉมังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะโอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้วเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าดวงชะตาของท่านภายในเดือน เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ดีหรือไม่ดีหรือเป็นอย่างไร เรามาดูแล้วโดยสภาพทั่วๆไปแล้วภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ช่วงระหว่างเดือนนี้มันจะเป็นช่วงใดช่วงหนึ่งในภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ท่านจะมีปัญหาหนักอกหนักใจอยู่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นทางตันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หาทางออกได้ยากนะคะ มันจะเกิดขึ้นแค่เป็นช่วงใดช่วงหนึ่งสั้นๆเท่านั้นเองปัญหานั้นซึ่งที่ว่าเป็นทางตันหมายความว่าท่านจะเอายังไงดี จะแก้ไขอย่างไร จะเลือกหรือไม่เลือก หรือจะไปต่อหรือไม่ไปต่อ หรือจะอดทนหรือจะไม่อดทน ท่านก็จะคิดอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูทีละเรื่องก่อนนะคะ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อนนะคะ ท่านที่ทำงานจะเป็นทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่นะคะ หรือทำงานรับราชการนะคะ ภายในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะคะ ดวงแห่งการงานของท่านมันก็ดีอยู่เพียงแต่ว่า ช่วงนี้ตัวท่านนี้จะรู้สึกว่าอิดโรยเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยมากๆเหนื่อยมากๆเพราะว่าต้องได้ลงมือ ลงมือทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิม เข้มแข็งขึ้นกว่าเดิมลงมือแบบว่าขยันให้มากกว่าเดิมกว่าเดิมเพราะว่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนอาจจะสบายทำงานสบายสบาย ผลตอบแทนมันก็มีสูงแต่พอมาช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ มันไม่เป็นเหมือนเดิมคือมันต้อง เร่งขยันขยันให้มากๆตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้มากๆผลตอบแทนมันถึงจะมีมากมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ดังนั้นช่วงระหว่างเดือนนี้ขอให้ท่านนี้อดทนอดทนเอาไว้ก่อนนะคะอย่าได้พึ่งท้อแท้ท้อถอยในการงานงานบางเรื่องบางอย่างมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังเราก็อย่าพึ่งไปท้อแท้ อดทนเพียรพยายามเพียรพยายามนะคะแล้วสุดท้าย ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เหนื่อยก็ต้องอดทนเหนื่อยแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้มาดูท่านที่ทำงานแบบเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะจะเป็นประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงระหว่าง เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ด้านธุรกิจการงานของท่านนี้ ถ้าหากแม้นว่าจะเปรียบเทียบในช่วงเดือนที่ผ่านมา ช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนตุลานี้งานมันยังโอเคอยู่แต่พอมาสู่เดือนพฤศจิกายนนี้ งานมันโอเคก็จริงแต่ว่า มันก็ยังมีปัญหามันต้อง ยอมอดทนอดกั้นยอมเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกว่าจะได้ความสำเร็จกว่าจะได้กำไรกำไรมาถึงขนาดนี้มาเท่านี้มันต้องลงทุนลงแรงมากที่สุดมันถึงจะได้มาไม่เหมือนเมื่อก่อนอาจจะลงทุนลงแรงน้อยมันก็ยังได้มามากมายอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราเหน็ดเหนื่อยมากก็ตามก็ให้อดทนอดกลั้นอย่าได้พึ่งท้อแท้เพราะว่าสุดท้ายแล้วผลตอบแทนมันก็จะได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะคือท่านก็อาจจะคิดมากคิดไปต่างๆนานา คิดวิตกกังวลอันนั้นวิตกกังวลอันนี้คิดไปแล้วก็ทำให้ท่านนิดตึงเครียดบางครั้ง มันก็เหมือนเป็นปัญหาที่แม่หมอบอกว่ามันจะเป็นทางตัน หาทางออกได้ยากในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าการงานของท่านคือมันไม่ได้ดีแบบสม่ำเสมอ บางช่วงก็ดีดี บางช่วงก็ไม่ดี บางช่วงก็ได้เป็นปลื้ม บางช่วงก็เป็นทุกข์นี่แหละ ที่บอกว่า พอเป็นทุกข์แล้วมันก็คิดมาก คิดมากแล้วมันก็หาหนทางออกได้ยาก มันจะเป็นทำนองนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอดทนเอาไว้นะคะ สุดท้ายก็ก็จะดีเอง เอ่อ ต่อไปเรามาดูเรื่องแห่งการเงินนะคะ เรื่องแห่งการเงิน ถึงแม้ว่าการงานที่จริงแล้วการงานมันก็ดีอยู่เพียงแต่ว่าช่วงเดือนนี้น่ะ เราจะ เอ่อ เราอาจจะต้องลงทุนลงแรงมากขึ้นกว่าเดิม มันจะก็เลยจะเกิดเป็นการเหนื่อยทั้งใจเหนื่อยทั้งกายเท่านั้นเอง แต่อย่างไรก็ตามงานมันก็ยังสร้างเงินสร้างทองให้กับท่านได้มีเงินเก็บเงินฝากเงินออมอยู่นะคะ ทีนี้ว่า มาเจาะโดยตรงในเรื่องด้านแห่งการเงินแล้วเนี่ย ดวงชะตาของท่านนี้ดี ท่านที่เกิดราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงการเงินของท่านดีเพราะว่าท่านจะโชคดี ท่านจะได้ มีช่วงโอกาสจังหวะดีๆในการที่จะสร้างเงินหลากหลายรูปแบบนะคะ มันจะเป็นช่วง มันจะเป็นช่วงที่ว่าท่าน จะได้พบโอกาสดีๆใหม่ๆหลากหลายช่องทางที่จะสร้างเงินให้เป็นเงินหรือสร้าง งานให้เป็นเงินหรือสร้างเงินให้เป็นเงินในรูปแบบใดแบบหนึ่งก็คือจะ เป็นคนที่รู้สึกว่าช่วงนี้จะมีไอเดีย ดีมากๆในการบริหารด้านการเงิน ท่านสามารถที่จะจัดแจงจัดสรรด้านด้านการเงินให้มันลงตัวได้อยู่ ในเกณฑ์ที่น่าพึงพอใจได้ดีมากๆเลยนะคะ มันจะมีช่องทางได้เงินมาหลากหลายช่องทางเหมือนกันในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเค งานก็ดีเงินก็ดีแต่ว่ามันจะเหนื่อยสักหน่อยในเรื่องการงานนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ <coughs> ท่านที่เกิดในราศีตุลเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านความรักนี้ ก็ถือว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีแบบมั่นคงนะคะ ดีแบบมั่นคง แต่ว่าแม่หมอจะมาแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ หนึ่ง ความรักสำหรับคนที่โสด สอง ความรักสำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่นี้ก็หมายถึงคนที่มีเป็นครอบครัวอยู่แล้ว จะแต่งงานกันหรือไม่ได้แต่งงานกัน จะ จดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ตาม นี่แหละเขาเรียกว่าเป็นชีวิตคู่หรือเป็นครอบครัวเป็นสถาบันครอบครัว ทีนี้เรามาพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดหากแม้นว่าก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบหรือมาจีบแล้วก็ไม่ติดจีบติดแล้วก็เหมือนผ่านมาผ่านไป พอมาสู่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ท่าน ก็จะมีคนมาขายขนมจีบให้ท่านเหมือนกันนะคะ ดังนั้น ตามพื้นฐานดวงแล้วแม่หมอขอแนะนำว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หากแม้นว่าท่านนี้มีความรักเข้ามามีคนมารักมาชอบมาจีบท่าน ก็พยายามคิดคิดบวกคิดบวกหมายความว่าให้ ให้ให้ให้เอาอกเอาใจให้กัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันทนุถนอมน้ำจิตน้ำใจซึ่งกันและกันถ้าหากเราทำได้เช่นนี้คนที่มารักมาชอบเรามาจีบเรา เขาเราก็สามารถที่จะมัดใจเขากุมหัวใจเขาได้ตลอดไปนะคะความรักก็จะไม่สั่นคลอนนะคะถ้าทำอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าท่านนี้ อาจจะเอาแต่ใจตัวเองหัวร้อนไวคือบางครั้งอยากจะให้แต่เขามาเอาอกเอาใจเรา แต่เราไม่ไปเอาอกเอาใจเขาอย่างนั้น บางทีมันจะเกิดปัญหาขัดกันขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่ถ้าถามว่า <coughs> ถ้าความรักดีแล้วถ้าเราเอาอกใจให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วจะลงเอยครองเรือนกันลงเอยแต่งงานมั่นหมายกันได้ไหมคำตอบก็คือ ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะยังต้องศึกษานิสัยใจคอกันไปอีกอยู่นะคะยังไม่ใช่ลงเอยณเวลานี้ และคนโสดที่มีคู่รักอยู่แล้วก็เหมือนกันนะคะช่วงระหว่าง เดือนเอ่อเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้ขอให้จากที่ท่านได้ศึกษานิสัยใจคอกันมาเนิ่นนานแล้วก็เข้าอกเข้าใจกันดีถ่องแท้ดีแล้วนะคะพอมาถึงเดือนนี้ก็พยายาม รักษาคุณงามความดีซึ่งกันและกันเอาไว้ให้ดีนะคะ อย่าได้คิดอ่าเป็นลบอย่าได้คิด ไปอื่นอย่าได้คิดเป็นอื่นนะก็คือขอให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อให้เกียรติซึ่งกันและกันความรักมันก็จะโอเคมันก็จะสวีทหวาน ดังนั้นมันก็ทำให้ท่านนี้มีความสุขได้นะคะแต่ท่าน อาจจะอาจจะมัวหึงหวงไม่เป็น เรื่องเป็นราวหวงไม่มีเหตุมีผลอย่างนั้นให้ระวังให้ดีนะคะมันอาจ จะมีปัญหาตามมาทำให้ลงเอยได้ยากด้วยนะคะ พยายามมองบวกเข้าไว้นะคะ แต่ถ้าถามว่าจะช่วงเดือนนี้จะบอกมั่นหมายแต่งงานกันได้ไหมก็ยังนะคะยังรอไปก่อนอีกนะคะอาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แม่หมอก็บอกแล้วว่าเป็นสถาบันครอบครัวเมื่อมาอยู่รวมกันแล้ว ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ ด้านสถาบันครอบครัวมันก็ยังมั่นคงดีอยู่นะคะทั้งภรรยาและสามีก็ยังให้ความรักเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและ ก็โอเคกันให้เกียรติกันให้คุณค่าซึ่งกันและกันอยู่ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงด้านแห่งความ ผูกสัมพันธ์คือคือด้วยใจรักกันด้วยความจริงจังและจริงใจ เข้าใจซึ่งกันและกันดีอยู่นะคะก็คือการไว้เนื้อเชื่อใจกันดีอยู่ แต่เพียงแต่ว่าด้านแห่งความผูกสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ <coughs> มันอาจจะเกิดมีปัญหาติดขัดไปเล็กน้อยเนื่องจากว่า บางคู่ภรรยาหรือสามีอาจจะไม่ได้ ครองเรือนอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันตลอดไปเพราะบางคนก็อาจจะได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดทำงานภาคโน้นทำงานภาคนี้หรือบางคนก็ได้ไป คนหนึ่งอยู่ประเทศไทยคนหนึ่งไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยยังทำให้เรานี่ยัง ไม่มีความสุขเต็มที่ มันยังได้คิดถวิลหากันอยู่นะคะ มันยังทำให้เรานี่คิดแล้วก็เมื่อคิดบางครั้งคิดมากก็ คิดลบไปคิดกลัวแต่ว่าคู่ครองของตัวเองนี้ จะออกนอกลู่นอกทางปันใจไปให้กับคนอื่นเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะบางครั้งคิดมากตีตนไปก่อนไข้อะไรอย่างนี้หรือบางครั้งบางคนอาจจะ ไม่เป็นการตีตนไปก่อนไข้ก็ได้บางที บางทีมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นจริงๆก็ได้แต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า สามีของเรา จะออกนอกลู่นอกทางก็ตามในช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้าถามว่า เขาจะปันใจให้รักอื่นไหมคำตอบก็คือเขาไม่ปันใจไปให้รักอื่นก็คือได้แต่ชอบนิยมชมชอบเพื่อเป็นความสุขทางใจเท่านั้นแต่เขายังมั่นคงยึดมั่นกับภรรยาอยู่นะคะ ขอให้มั่นใจในความมั่นคงของสามีเอาไว้และสามีก็ขอให้ทำความมั่นคงกับภรรยาเอาไว้นะคะพยายามมองกันในทางบวกนะคะ และอีกอย่างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุล มันจะมีพลังงานอันหนึ่งเกิดขึ้น นั่นก็คือ ช่วงเดือนนี้ตัวท่านนี้เหมือนว่ามี พลังจิตพิเศษซิกเซนยิ่งนักนะคะ ท่านมีพลังจิตพิเศษมากมายที่สุดในช่วงเดือนนี้ มีการถ้าบางท่านที่ชอบ ทำบุญทำทาน หรือว่าสวดมนต์นั่งสมาธิหรือทำบุญ เคร่งครัดในการสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน นั่งสมาธิสวดมนต์ขอพรอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คราใดที่ท่านมีปัญหาไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่ท่านไม่สามารถแก้ไขได้ ขอให้ท่านอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะอันนี้ จะเกิดความสำเร็จสำเร็จผลยิ่งนักเพราะเป็นช่วงเดือนที่ท่านมี Sixth Sense อันแรงกล้านะคะ หรือบางคนเนี่ย มีโครงการอะไรคิดอะไรเอาไว้คาดคะเนอะไรก็แล้วแต่ เรื่องที่ท่านคิดเอาไว้คาดคะเนเอาไว้นั้นมันก็จะต้องเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างที่ท่านคิดเอาไว้จริงๆนะคะ หรือบางท่านก็เกิดการนิมิตฝันที่แม่นยำที่เป็นจริงนะคะ เพราะเป็นช่วงที่ว่า ท่านนี้มีพลังงานอันพิเศษเข้ามาอยู่ในตัว ถ้าท่านหมั่นสร้างคุณงามความดี ท่านก็ยิ่งจะล่วงรู้ในเหตุการณ์ข้างหน้าได้ว่า มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นและเราจะต้องแก้ไขอย่างไรแล้วท่านก็จะได้ประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาโดยการอิงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำบุญทำทานหรือบางคนก็อาจจะช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะ ทำบุญอะไรก็ได้ทำบุญกฐินทำบุญทอดผ้าป่าหรือ ทำบุญให้กับบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะผลบุญจะหนุนนำตัวท่านได้ดีมากๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านคาดการเรื่องใดนี้สำเร็จและสมหวังนะคะ โอเคแม่หมอก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้การทำนายโชคชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนพฤศจิกายน ดังนั้นเราคอยพบ กันอีกครั้งนะคะ ในเดือนหน้าคือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่หมอ จะมาตรวจเช็คดวงชะตาท่านอีกครั้งหนึ่ง อย่าพลาดโอกาสดีๆนะคะในเดือนหน้าเพราะว่า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงเดือนที่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะอย่าพลาดโอกาสดีๆนะเราจะได้รู้ว่าสรุปแล้วดวงของเราตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปลายปีนี้ มันจะเป็นอย่างไรในเดือนหน้านะคะมันดีหรือไม่ดี ดีมากดีน้อยเพียงใดหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นจะถูกหวยรวยเบอร์ไหมหรืออะไรคอยติดตามนะคะคอยติดตามสำหรับท่านที่เกิดราศีตุลสรุปแล้วการเงินท่านยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะและอีกอย่างมันจะเป็นช่วงที่เน้น sixth sense พลังจิตพิเศษยิ่งนักขอให้ท่านนี้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีเอาไว้ท่านจะสำเร็จยิ่งนักนะคะ โอเคก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ หากแม้นว่าใครอยากจะดูดวงชะตาเป็นเรื่องส่วนตัวแล้ว ก็ให้มาดูกับแม่หมอที่บ้านนะคะเพราะการดูในเวลานี้เป็นการดูเป็นภาพรวมๆนะคะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งให้มาดูกับแม่หมอแล้วนั่นเป็นดวงของท่านที่แท้จริงหรือไม่สะดวกมาที่บ้านก็ดูทางออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือไม่สะดวกดูทางออนไลน์ไม่สะดวกดูกับแม่หมอแล้วก็เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตานี้มาเป็น เอฟ ซี ประจำ หากแม้นว่าใครที่ยังไม่เป็น เอฟ ซี ก็ขอเชิญมาเป็น เอฟ ซี ประจำนะคะทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะที่เข้ามารับชมขอให้คนที่ เอฟ ซี คนต่างประเทศทั้งเก่าและใหม่หรือยังไม่ได้เป็น เอฟ ซี ขอเชิญชวนมาเป็น เอฟ ซี แล้วท่านก็จะได้โอกาสที่ดีๆในการดำเนินวิถีชีวิตนะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนพบกันใหม่อีกครั้งในเดือน ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ขอขอบคุณคนไทยทุกๆคนทั้งที่อยู่ประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และก็ขอขอบคุณเพื่อนที่เป็นคนต่างชาติ และขอขอบคุณคนต่างชาติ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ โอเค thank you so much thank you so much.